เลขหกหมายถึงดาวศุกร์เทพแห่งศิลปะและการบันเทิง เป็นพลังแห่งศิลปะวิชาการ แสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยน นุ่มนวล ความสวยงามดูดีมีสง่าราศี ผู้มีศิลปะอยู่ในใจ มีจินตนาการทางความคิดที่ทันสมัย ชื่นชอบด้านดนตรีมีเสียงเพลง จิตใจบริสุทธิ์ โดดเด่นเรื่องความงาม ความคิดฝันพริ้วไหวมองโลกในแง่ดี ร่าเริงแจ่มใสดูดีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามมีทักษะทั้งด้านการแสดงและการฝีมือ รวมทั้งการเงินและการธนาคารอีกด้วย เลขเจ็ดหมายถึงดาวเสาร์ผู้มากด้วยความเพียร ขยันอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหา หนักเอาเบาสู้ไม่ท้อถอย สร้างสมประสบการณ์จากการผ่านร้อนผ่านหนาว เข้มแข็งหนักแน่นเป็นที่สุด สร้างความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ตนทำ ผู้มีความรับผิดชอบสูง อยู่อย่างคงทนถาวร จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนรักความอิสระชีวิตต้องมีเสรี และความสงบที่ใครก็ใฝ่หา เลขแปดหมายถึงดาวราหูพลังแห่งความลุ่มหลง เป็นทั้งนักเลง นักกิน นักเที่ยว นักรัก แต่ด้านดีก็คือ นี่แสดงให้เห็นถึงความกล้าไม่เกรงกลัว แสดงถึงความรวดเร็ว ความรักอิสระเสรี ความมีเล่ห์เหลี่ยม มีชั้นเชิง และความเชื่อมั่นในตนเองที่มีสูง ทันโลก ทันคน มีทั้งความหนักแน่น และกำลังที่เข้มแข็งบวกกับความรู้ความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตนเองอีกด้วย เลขเก้าหมายถึงดาวพระเกตุเทพเจ้าแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังแห่งความลึกลับและการค้นหา ผู้มีญาณอย่างรู้เหตุการณ์ได้ดี จะแคล้วคลาดโดยสัญชาตญาณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นตัวแทนของความเชื่อมั่นในตนเอง มีทั้งความคิดริเริ่มทำในสิ่งใหม่ มีทั้งความเห็นอกเห็นใจ จริงจังแน่วแน่ในสิ่งที่ตั้งใจและจะทำสิ่งต่างๆให้แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใคร เลขศูนย์หมายถึงดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยู เทพเจ้าแห่งความตาย เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นทั้งเทคโนโลยี เป็นทั้งสติปัญญาอันเฉียบแหลม ที่แปลกไม่เหมือนใคร มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีแนวคิดแปลกใหม่ในการประดิษฐ์ค้นคว้า เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นคนทันสมัย ผู้มีความคิดสร้างสรรค์และมีญาณสังหรณ์กับจิตสัมผัสที่ดี ก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้สำหรับท่านที่ให้ความสนใจกับตัวเลขนะครับ ชีวิตประจำวันของเรานั้นเกี่ยวข้องกับตัวเลขอยู่เสมอ แล้วท่านล่ะครับ ท่านได้ใช้ประโยชน์จากตัวเลขจากเลขศูนย์ไปจนถึงเลขเก้าแบบไหนอย่างไร กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม